สวัสดีครับ พบกับ Sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลเยาวชนสาวไทยกันสักนิดนึงครับสืบเนื่องจากว่ามันมักจะมีประเด็นอะไรที่เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของวินัยของนักกีฬาเยาวชนอันนี้เป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าด้วยความที่ยังเป็นนักกีฬาเยาวชนตัวน้องๆเนี่ยอาจจะไม่รู้วิธีรับมือกับชื่อเสียงโดยเฉพาะตัวนักกีฬาที่ดังๆเนี่ยพอมีชื่อเสียงเข้ามาก็ไม่รู้ว่าจะรับมือยังไงวางตัวไม่ถูกหรือว่าอะไรต่างๆบางทีคิดว่าโอ้ยหลายคนเข้ามาชื่นชมหรือว่าชมเชยชมว่าเธอเก่งหรืออะไรต่างๆตัวน้องๆเก่งอะไรเงี้ยตัวนักกีฬาก็รู้สึกว่าอุ้ยตัวเองเก่งแล้วแน่แล้วและทำให้สูญเสียวินัยในการฝึกซ้อมอะไรต่างๆซึ่งเท่าที่ผมรับทราบหรือว่าอะไรมาเนี่ยก็มีเคยคุยคุยตั้งตั้งก็คือตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับมันจะมีกรณีนี้เรื่อยๆบางคนเนี่ยโอ้โหกำลังมีแววคนกำลังพูดถึงอยู่ๆก็หายไปจากสารระบบแบบนี้ก็มีอยู่เป็นเป็นประจำเลยเหมือนกันมันก็ค่อนข้างน่าห่วงแล้วยิ่งช่วงนี้ โซเชียลค่อนข้างแรงนักกีฬาบางคนเนี่ยในระดับเยาวชนนะครับเริ่มมี เอฟ ซี แล้วซึ่งบางทีคนอื่นคนเนี่ยเขาเตือนอันนี้แบบเตือนจริงๆนะครับไม่ใช่เกรียนถ้าเกรียนไปด่าไปว่าน้องอันเนี้ยสมควรปกป้องน้องว่าเอ้ยอย่างนี้ไม่ดีนะอะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดว่าเขาพูดในการวิจารณ์อย่างมีวิจารณญาณเนี่ยก็ไปว่าคนคนนั้นซะงั้นแบบนี้ก็เลยทำให้มันเหมือนเป็นการปกป้องจนเกินไปตัวน้องพอคิดว่าตัวเองเก่งมากๆทำให้สูญเสียวินัยในการซ้อมอย่างแรงเลยนะครับทำให้แทนที่จะพัฒนาได้เหมือนเยาวชนของประเทศอื่นก็ชะงักซะอย่างนั้นเราจะสังเกตได้นะครับว่าโอเคการเล่นโซเชียลเนี่ยมันดีแต่ว่ามันก็เหมือนเป็นดาบสองคมตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นมากไปหรืออะไรเงี้ยไม่ถูกเวลาเวลามันก็ไม่ถูกต้องแล้วก็อาจจะ หลงคำของ เอฟ ซี ต่างๆที่มาชมในโซเชียลแบบนี้ก็ทำให้สูญเสียเช่นกันก็คือเสียเสียหมดเลยวินัยอะไรต่างๆคือเท่าที่ดูเนี่ยประเทศไทยก็เป็นประเทศที่เล่นโซเชียลเก่งอยู่แล้วแต่ขณะเดียวกันนักกีฬาของชาติอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีใต้หรือจีนเขาก็อาจจะเล่นแต่เขาจะน้อยกว่าเราก็คือเอาจริงแล้วเนี่ยนักกีฬาเยาวชนเนี่ยคงจะไปเลียนแบบนักกีฬารุ่นใหญ่ไม่ได้เพราะ รุ่นนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีวินัยแล้วเขารู้ว่าเวลาไหนควรซ้อมเวลาไหนควรเล่นเนี่ยเขาแบ่งเวลาได้มันมันก็ถือว่าเขาสามารถจะทำได้มันเป็นอิสระและมันก็เป็นสิทธิของทางนักกีฬาเพียงแต่ว่าอย่าให้เสียเรื่องการซ้อมหรืออะไรก็พอแต่นักกีฬาเยาวชนเนี่ยไม่สามารถทำได้อย่างนั้นนะครับอาจจะทำให้ก็คือเสียแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดว่าตัวเองคิดว่าตัวเองเก่งแล้วหลงระเริงอะไรต่างๆนานาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือไม่เชื่อฟังคำสั่งของโค้ชโรงเรียนก็คือโค้ชหรืออาจารย์ของตัวเอง หากใครได้ยินข่าวตั้งแต่ก่อนหน้านี้เลยนะครับ <laughs> มีนักกีฬาระดับเยาวชนไม่ซ้อมอ่าเขาแนะนำว่าถ้าตบอย่างนี้ไม่ได้หรืออะไรเงี้ยก็ไม่ฟังก็ยังใช้ท่าทำท่าตบกันเหมือนเดิมสุดท้ายก็มีอาการบาดเจ็บนี่ก็มีนะครับหลายคนก็คงจะถ้าเกิดใคร ติดตามมานานก็คงจะพอรู้ได้เราเราว่าเป็นใครหรือบางคนที่แบบว่า ไม่เอาและเหนื่อยหรืออะไรหนีออกจากแคมป์ก็มีหรือบางคนกระโดดเลยนะครับ <laughs> กระโดดกระโดดหอกระโดดเรื่อยๆมีจนกระทั่งบาดเจ็บไปแต่ว่าเอาจริงแล้วเนี่ยคือทางสมาคมเนี่ยก็ไม่อยากให้เด็กต้องมาเสียชื่อก็มีการปิดข่าวหรือบางคนก็อาจจะมีขโมยของอะไรอย่างนี้นะครับทำตัวเองเสียอะไรเยอะแยะหนีหนีเที่ยวอะไรแล้วถ้าเอาในรุ่นหลังๆที่พอได้รับทราบข้อมูลในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพอมี เอฟ ซี ชื่นชมเยอะๆตัวน้องคิดว่าโอ้ยตัวเองแน่ไม่ซ้อมนะครับซ้อมน้อยอ่อนซ้อมอะไรต่างๆนานาอ่าก็มีการดัดนิสัยหรือว่าอะไรกันไปหรือบางคนคิดว่าไม่มีใครเก่งเท่าตัวเองและโค้ชทางอาจารย์บอกอะไรก็ไม่เชื่อไม่ฟังเรียกว่ารั้นนะครับจนบางครั้งทำให้สูญเสียความฟิตไปเล่นไม่ได้เล่นไม่ออกก็นั่นแหละครับผมคือเรื่องของนักกีฬาเยาวชนเนี่ย อ่าก็เข้าใจแหละว่ามันก็จะมีบางช่องทำทำข้อมูลหรือว่าอะไรต่างๆเพิ่มความสูงบ้างอะไรบ้างแล้วก็มีการอวยน้องจนเยอะถามว่าเป็นเรื่องดีไหมก็ดีแต่ว่าถ้ามันเกินขอบเขตก็เป็นอย่างนั้นนะครับดังนั้น ผมคงไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแฟนวอลเลย์บอลเขาอยากจะเชียร์ใครก็เชียร์ไปแล้วก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณแล้วก็สติของน้องเองว่าน้องเนี่ยจะสามารถรักษาวินัยของตัวเองหรือยังถ่อมตัวเองได้อยู่เสมอว่าเรายังต้องเรียนรู้ต่อไปเราเก่งแค่ในประเทศแล้วก็แค่ในระดับเยาวชนมันคงไม่พอเพียงนะครับระดับโลกเข้าไปกันไกลกว่านี้ยิ่งเราได้เห็นใน ยู สิบเก้า หญิงชิงแชมป์โลกเนี่ย โหดๆทั้งนั้นเลยดังนั้นถ้านักกีฬาโดยเฉพาะในรุ่นเยาวชนหยุดการพัฒนาตัวเองเนี่ย อนาคตของน้องที่อยากจะไปเป็นทีมชาติหรืออยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้มีเงินมีมีตังค์ได้ไปเล่นต่างประเทศมันก็คงจะยาก ดังนั้นก็อยากจะบอกน้องๆนะครับว่าความสำเร็จมันไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆหรอกไม่ใช่ว่าทำตรงนี้ได้แล้วจะมาหยุดพัฒนาก็คงจะจบเราต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆให้มันดีกว่านี้กว่านี้หรือถ้าเกิดว่าจะหยุดแค่ตรงนี้เนี่ยมันก็คงจะไปต่อไม่ได้หรือจะไปเล่นในระดับอาชีพไม่ได้อยากจะบอกน้องนะครับว่าให้พยายามต่อไปถ้าเมื่อไหร่ที่หยุดเนี่ยไม่มีวินัยหรืออะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงแล้วจะเก่งได้ยังไงนะครับการที่ไม่เชื่อฟังโค้ชหรือไม่เชื่อฟังอาจารย์อะไรเนี่ยมันสักวันหนึ่งเนี่ยเขาก็คือเห็นว่าเอ้ยคนนี้เป็นอย่างนี้นะ <laughs> มันก็จะทำให้ ช่วงชีวิตในการเล่นวอลเลย์บอลมันอาจจะลำบากยิ่งถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าทำผิดหลายๆครั้งให้อภัยแล้วก็ยังผิดหลายๆครั้งหรืออะไรประมาณนี้มันก็คงจะไม่ได้ก็เห็นนะครับใน โซเชียลหรือต่างๆอาจารย์เขาก็ยังรักษาหน้าก็อาจจะมีการพูดลอยๆบ้างโอ้โหเด็กสมัยนี้ไม่ไหวเลยถ้าเป็นโรงเรียนกีฬาก็ยังพอมีวินัยอยู่บ้างนะครับยังพอคุมได้เพราะว่าขึ้นชื่อว่าโรงเรียนกีฬาก็ต้องซ้อมซ้อมซ้อมแต่ถ้าเป็นโรงเรียนทั่วไปเนี่ยบางทีจะคุมให้เก่งให้มีวินัยมันยากเลิกเรียนแล้วซ้อมเสร็จแล้วเขาไปทำอะไรเราก็ไม่สามารถตามได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยู่หอพักแล้วก็มีอาจารย์คอยคุมนี่ก็อีกเรื่องนึงด้วยที่โซเชียลของเรามันประมาณนี้ก็มีหลายคนนะครับที่เสียไปจากตรงนี้เหมือนกันแทนที่เราจะได้ทรัพยากรดีๆ ปรากฏว่าน้องดันเหลิงก่อนซะอย่างนั้นครับก็อยากจะบอกว่าตัวน้องยังไม่เก่งขนาดนั้นเหมือนที่โค้ชออสพูดนะครับจำไว้เลยว่ายังไม่เข้าขั้น world class ยังไม่เก่งขนาดนั้นอย่าเพิ่งเหลิงว่าตัวเองเก่งนะครับถ้าเหลิงตอนนี้เนี่ยก็คงจะไปต่ออะไรไม่ได้อันนี้ก็ด้วยความหวังดี ที่พูดนี่ไม่ได้พูดถึงใครในรูปนะครับ อันนี้เป็นภาพประกอบเฉยๆไม่ว่าจะเป็นภาพไหนก็ตาม แต่ว่าที่เราพูดพูดอยู่เนี่ยแน่นอนหลายคนก็คงพอจะรู้ว่าใครบ้างเป็นนักกีฬาที่เป็นที่พูดถึงขณะนี้บ้าง หรืออาจจะเป็นที่พูดถึงในอดีต ก็นั่นแหละครับผมซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ทางอาจารย์สอนวอลเลย์บอลมักจะเจอประจำ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ